ทำให้ประเทศหลุดพ้นกับดักรายได้ปานกลาง และมีรายได้เข้าประเทศให้มากขึ้น ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราจะหาเงินจากที่ไหน เราคิดแต่จะใช้เงิน นะใช้เงินกันอย่างเดียวมันไม่ได้หรอก
อย่างน้อย2ตำแหน่งพรรคใหญ่ถ้าไม่ปรับกันไม่ปรับข้ามตรีกันการเลือกตั้งครั้งหน้าอยู่ยาก นะครับเพราะเกมต่อไปหลังจากมีการปรับคำตรีนะครับหลังจาก 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเสร็จท่านรอดมาได้ มีเวลา 1-2 สัปดาห์เท่านั้น จะเป็นเกมที่สำคัญนะครับในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะอยู่หรือจะไป นะครับไปก็ไปถาวรและคราวนี้ไม่ใช่ไปอย่างเดียวโดนเอาคืนด้วย นะครับอย่างไรก็ตามเกมนี้ยังมีเวลานะฮะยังมีเวลาในการตัดสินใจ ใจเย็นเย็นการเมืองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายแค่แม่นยำในยุทธศาสตร์ชัยชนะรออยู่แน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราว นะครับของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์คราวนี้ละส่ำเลยทีเดียวฮะพรรคเศรษฐกิจไทยของธรรมนัสพรหมเผ่านะครับหลังจากพ่ายแพ้ นะครับการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดลำปางปรากฏว่าธรรมนัสถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลมีสสอย่างน้อย2คนฮะประกาศถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
มีอีกเยอะนะมีอีกเยอะยังไม่ได้พูด ก็ทั้งหมดสามอันนะผมเป็นคน นโยบายผมมาตั้งแต่ต้นผมก็ว่าทวนให้ท่านฟัง นะว่าอะไรที่เรากำลังเดินหน้าประเทศทำให้ประเทศหลุดพ้นกับดักรายได้ปานกลาง และมีรายได้เข้าประเทศให้มากขึ้น ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราจะหาเงินจากที่ไหน เราคิดแต่จะใช้เงิน นะใช้เงินกันอย่างเดียวมันไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นรัฐบาลนี้ให้ความสำคัญเรื่องนี้ตั้งแต่แรกมาจนถึงวันนี้ เราทำมาตั้งหลายปีไปแล้วทั้ง3อย่างแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่เราทำยังไม่ได้พูดถึง นะการบริหารจัดการน้ำ นะทั่วประเทศต่างๆเหล่านี้ก็ทำไปด้วยมันก็มีผลกับ อนาคตด้วยไงนะเรื่องเกษตรกรเรื่องต่างการแก้ปัญหาความยากจน นะเมื่อเช้าก็มาแสดงให้เห็นแล้วว่ามันก็ก้าวหน้าไปตามลำดับ เคยมีใครคิดไหมล่ะแบบนี้ นะเรียนรู้ซะด้วยนะจ๊ะเรียนรู้
สร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เป็นยุคทองของความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย ที่ทำให้คนไทยมั่งคั่งมากขึ้น ยานยนต์ไฟฟ้า และอุตสาหกรรมต่างๆ อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าจะเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดของโลกอนาคต สร้างงานใหม่ๆมากมาย โอกาสใหม่ๆมหาศาล และสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้คนนับล้านๆ ตอนนี้ประเทศไทย ต้องคว้าพื้นที่ของตัวเองในเทรนด์โลกอันนี้ให้ได้ เราจะต้องจับจองพื้นที่ของตัวเองก่อนประเทศอื่น เพราะนี่จะสร้างความมั่งคั่งได้มหาศาลที่สุดอย่างหนึ่งของโลกในช่วง10 ปีข้างหน้า วันนี้ ผมเหยียบมิดคันเร่ง และเราต้องทำให้ได้ ผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของโลกมาตั้งโรงงานในประเทศไทยให้ได้ ถ้าได้ เรายังจะได้บริษัทอิเล็กทรอนิกส์ใหญ่ๆของโลกตามมาอีกด้วย บริษัทซอฟต์แวร์และบริษัทในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องอีกเป็นสิบๆอุตสาหกรรมก็ตามมา กลายเป็นว่าประเทศไทย จะไม่ใช่มีความสำคัญแค่เป็นศูนย์กลาง ผลิตยานยนต์ไฟฟ้า แต่ไทย จะเป็นประเทศที่สำคัญในเชิงเทคโนโลยีอีกด้วย ตอนนี้พวกเราวิ่งมาได้ไกลมาก บริษัทผู้ผลิตเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดของโลก และหนึ่งในผู้ผลิต iPhone ที่ใหญ่ที่สุดของโลก เพิ่งจะยืนยันกับผมว่าจะตั้งศูนย์ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ซึ่งเป็นศูนย์ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแห่งที่2ในโลกของเขา ไม่ใช่แค่นั้น บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของโลก ก็ยืนยันกับเราแล้วว่าเขาด้วย นั่นคือโตโยต้า และยังมีบริษัทผู้ผลิตรถยนต์รถกระบะและรถ SUV ที่ใหญ่ที่สุดของจีน ก็ยืนยันกับเราแล้วเหมือนกัน และยังมีอีกหลายรายที่ปัจจุบัน เรากำลังพูดคุยอยู่ ผมตั้งเป้าที่จะล็อกให้ได้จบภายในไม่เกิน 12 เดือนข้างหน้า ถ้าเราทำได้ประเทศไทย ก็มีโอกาสที่จะเป็นหนึ่งในศูนย์กลางผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกได้เลย
ในเชิงปรากฏการณ์ปรากฏว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามอบหมายให้นายวิชิต ปรั่งศรีสกุลรองหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย และประธานยุทธศาสตร์พรรคเศรษฐกิจไทยแจ้งว่าผลการเลือกตั้งสสจังหวัดลำปางเขต 4 ที่ผ่านมาพรรคเศรษฐกิจไทยแพ้ให้กับผู้สมัครนะครับสสจากพรรคเสรีรวมไทย โดยได้มีการวิเคราะห์สาเหตุที่แพ้การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้เพราะประชาชนไม่เห็นด้วยกับพรรคเศรษฐกิจไทยสนับสนุนรัฐบาล นะครับและจากการหารือกับสมาชิกพรรค2คนคือนายสิงห์วรินทร์รักษ์นะครับสสบัญชีรายชื่อและนายไผ่ลิกสสกำแพงเพชร พรรคเศรษฐกิจไทยซึ่งเป็นกรรมการวิปรัฐบาลอยู่ก็แสดงความประสงค์ลาออกจากการเป็นวิปรัฐบาล เนื่องจากเห็นว่าสังคมขณะนี้เห็นความไม่ชัดเจนของพรรคจึงอยากแสดงจุดยืนชัดเจนของเราในการที่จะไม่ร่วมรัฐบาลชุดที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแน่นอนจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้ระส่ำระสาย ในรัฐบาลในขณะที่พลเอกประยุทธ์ก็มั่นใจนะครับว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้จะผ่านไปได้ด้วยดี นะครับในขณะที่พลเอกประยุทธ์ก็ถูกมองว่านโยบาย3ประการที่เขาทำขึ้นมานั้นไม่ประสบความสำเร็จไม่มีใครสนใจ นะครับแป๊กนะสอบตกนะก็เป็นสิ่งที่สื่อมวลชนถามไปประเด็นที่น่าสนใจมันเกิดอะไรขึ้นและต้องแก้ไขอย่างไรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะแปลกใจไหมไม่แปลกใจนะผมเคยเรียนมาโดยตลอดแล้วนะครับว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้นะครับจะเกิดการต่อรองเกิดขึ้นและผมชี้เป้านะฮะถ้าหุ้นส่วนไปดูคลิปย้อนหลังแล้วผมย้ำย้ำย้ำอยู่ตลอดว่า ก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจต้องมีการคุยกันและหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จจะต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรีการปรับคณะรัฐมนตรีที่ว่านะครับหนึ่งที่ผมบอกเลยต้องเอาธรรมนัสกลับมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรก็แล้วแต่นะแต่คิดว่ากระทรวงเกษตรน่าจะเหมาะที่สุดนะครับกลับมาตำแหน่งเดิมนะครับสองนะครับควรจะไปเอา พรรค ของพี่ชัดเตาปูนนะฮะมา ให้ชัดเตาปูนเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยไปเดินเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเป็นหลัก นะครับธรรมนัสเดินภาคเหนือภาคอีสาน นะครับเป็นหลักนะครับจึงจะแก้ไขปัญหานะครับภายในรัฐบาลและจะแก้ไขปัญหาในอนาคตได้ ตอนนี้เห็นท่าทีในเชิงปรากฏการณ์เห็นท่าทีของธรรมนัสถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลแปลกใจไหมสำหรับผมผมไม่แปลกใจผมไม่แปลกใจและผมรู้อยู่แล้วมันต้องเกิดทำไมอ่ะรู้ได้ไงอย่างรู้เหรอไม่ใช่ฮะ ในเชิงสถิติเนี่ยนะครับถ้าเราเข้าใจหลักของมันตั้งแต่วันที่7กรกฎาคมพุทธศักราช2565เป็นต้นมา เราจะเห็นปฏิกิริยาทางการเมืองทั่วโลกเลยนะผมบอกล่วงหน้าคอยดูหลังวันที่7จะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะมี2ทางเลือก1ปรับคณะรัฐมนตรี2ยุบสภาแล้วก็ลาออกนะครับจะมี2ทางเลือกแค่นั้นนะครับ ไปรู้ได้ไงอ่ะมันเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ในประเทศอื่นไหมอังกฤษบอริสจอนสันนะคณะรัฐมนตรีลาออกนะครับแล้วก็บอริสจอนสันต้องประกาศลาออกนะครับในบังคลาเทศปรากฏว่าประชาชนบุกเข้าบุกทำเนียบรัฐบาลบุกเข้าบ้านประธานาธิบดีเผาบ้านประธานาธิบดี จนตระกูลราชปักษานะครับต้องหนีออกจากประเทศ และก็ตั้งรัฐบาลแห่งชาติ อีกเหตุการณ์หนึ่ง ชินโซอาเบะอดีตนายกรัฐมนตรีลาออก นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเกิดเหตุกราดยิงใน สหรัฐอเมริกาในเซเว่นอีเลฟเว่น อีกเหตุการณ์หนึ่งในแอฟริกาใต้เกิดเหตุกราดยิงเหมือนกัน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่ง สงครามที่กำลังเกิดขึ้นในยูเครนตอนนี้หนักหน่วงมากขึ้นจนเป็นที่มาของประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียประกาศว่ากวักมือเรียกฝั่งสหภาพยุโรปทั้งหมดมารวมกันเลยมัดมาเลยมาสู้กับรัสเซียในสนามที่ยูเครน 6-7 เหตุการณ์ที่ผมเรียนมาคงเป็นปรากฏการณ์เชิงสถิติ ช่วงก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ หมอดูทั้งหลายทำนายพายเหมือนกันพลเอกประยุทธ์อยู่ยากอยู่ลำบาก นะครับ แต่ที่ผ่านมาก็พลิกเกมนะครับจาก หาร100เป็นหาร500พลิกสถานการณ์ได้แต่หลักของมันผมเรียนมาโดยตลอดเรียนมาหลายคลิปแล้วจะอยู่ที่งบประมาณพุทธศักราช 2566 ต้องผ่านวาระ 2 ให้ได้ จากนั้นประเด็นสำคัญเนี่ยนะฮะ ประเด็นสำคัญที่สุดคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจต้องเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองปรับอย่างน้อย2ตำแหน่ง ผมพูดมาเป็นเดือนแล้วนะ ตอนนี้ทุกอย่างมันชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นโดยบังเอิญหรือมันฟลุก ท่าทีของธรรมนัส พรหมเผ่าพร้อมกับพรรคเศรษฐกิจไทยอ้าง เรื่องการสอบตกนะครับที่จังหวัดลำปางเพื่อไม่ร่วมรัฐบาล นะแน่นอนนะเป็นข้ออ้าง นะครับแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นมันจำเป็นจะต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรี นะครับการเมืองวันนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับปลายยกแล้วนะผมเรียนมาตลอดนะมันยากนะจะอยู่จนครบวาระก็พยายามลาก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 กันมาหุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูนะ อย่างน้อย2ตำแหน่ง พรรคใหญ่ถ้าไม่ปรับกันไม่ปรับคณะรัฐมนตรีกันการเลือกตั้งครั้งหน้าอยู่ยาก นะครับเพราะเกมต่อไปหลังจากมีการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับหลังจาก 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเสร็จท่านรอดมาได้นะ มีเวลา 1-2 สัปดาห์เท่านั้น จะเป็นเกมที่สำคัญนะครับในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะอยู่หรือจะไป นะครับไปก็ไปถาวรและคราวนี้ไม่ใช่ไปอย่างเดียวโดนเอาคืนด้วย นะครับอย่างไรก็ตามเกมนี้ยังมีเวลานะฮะยังมีเวลาในการตัดสินใจ ใจเย็นเย็นการเมืองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายแค่แม่นยำในยุทธศาสตร์ชัยชนะรออยู่แน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
พระราชินีพระองค์ทรงศรีสง่า สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาผู้ขวัญราชาแห่งฟ้าสยามพระพักตร์เพลิดเพลิวประหนึ่งดวงแก้วแวววาว พระทัยดังทองอารามพระนามเทพธิดาโสภิน พระราชินีพระเป็นศักดิ์ศรีของชาติประทับพระราชอาสน์เบื้องซ้ายกษัตริย์ราชวงศ์จักริน บำบัดทุกข์บำรุงสุขไทยทั้งแผ่นดินน้ำพระทัยแผ่ไปไม่สิ้นฉโลมพื้นดิน ถิ่นทองของไทย3 มิถุนาที่คายุกาองค์ราชินี ราชไทยแซ่สองยินดีน้อมเกล้าธุลีถวายพระพรชัย ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานแสนนานสืบไป ขอองค์พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มภัยให้ทรง สุขี พระบารมี จักรีมหาราชา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาบรมราชินี สยามเทวา ปกปักอัครมเหสี พระชนยังยืนหมื่นปีองค์ราชินีทรงพระ เจริญ3 มิถุนาที่คายุกาองค์ราชินี ราชไทยแซ่สองยินดีน้อมเกล้าธุลีถวายพระพรชัย ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานแสนนานสืบไป ขอองค์พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มภัยให้ทรง สุขี พระบารมีจักรีมหาราชา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาบรมราชินี สยามเทวา ปกปักอัครมเหสี พระชนยังยืนหมื่นปี องค์ราชินี ทรงพระ เจริญ